คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดร.จิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Alive by ดร.จิตราค่ะ สาระดีๆทางด้านจิตวิทยานะคะ ที่จะทำให้เราพัฒนาตัวเองเป็นคนที่ดีกว่าค่ะ และการพัฒนาตัวเองของเรานะคะ จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น และความสุขของเราจะส่งผลนะคะ ต่อผู้คนรอบข้างค่ะ ทำให้ผู้คนรอบข้างมีความสุขเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ค่ะจะชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของทฤษฎีกบต้มค่ะ หลายคนเคยได้ยินทฤษฎีนี้นะคะ พูดถึงกันมากมายเลย แต่บางคนนะคะอาจจะเกิดคำถามค่ะว่า เอ๊ะ ทฤษฎีกบต้มมันเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็มันเป็นจริงหรือเปล่านะคะ เริ่มต้นแบบนี้ค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องให้ฟังว่าทฤษฎีกบต้มนะคะ จริงๆแล้วเป็นคำที่ใช้อุปมาอุปไมยค่ะ แต่ถามว่ามีรากฐานทางวิทยาศาสตร์ไหม มีอยู่เหมือนกันนะคะ สมัยหนึ่งค่ะ ประมาณช่วงศตวรรษที่ 19 ค่ะ ทฤษฎีกบต้มเนี่ยจะมีการทดลองทางวิทยาศาสตร์จริงๆนะคะ บางคนอาจจะเคยได้ยินนะคะคำพูดค่ะ ในเรื่องของทฤษฎีนี้นะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เรานั้นเอากบโยนลงไปในน้ำเดือดค่ะ จะพบว่ากบมันจะกระโดดหนีออกมาจากตัวของหม้อเนี่ยทันทีเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ เราใส่กบลงไปในน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ แล้วค่อยๆเพิ่มความร้อนค่ะ กบค่ะจะค่อยๆปรับตัวกับอุณหภูมิที่สูงขึ้นแบบไม่รู้ตัวนะคะ แล้วที่สุดพอน้ำเดือดค่ะ กบก็จะถูกต้มและตายไปในที่สุดอย่างไม่รู้ตัวนะคะ จริงหรือมั่ว ชัวร์หรือไม่นะคะ เฉลยกันนะคะ รากเหง้าของทฤษฎีนี้นะคะ มันมีการทดลองเกิดขึ้นจริงในช่วงศตวรรษที่ 19 นะคะ นักวิทยาศาสตร์เอง ทำการทดลองนะคะ แต่ผลการทดลองในยุคนั้นต้องเรียกว่ามันยังขัดแย้งกันเองค่ะ ยังไม่มีข้อสรุปค่ะ มีนักสรีรวิทยานะคะ ชาวเยอรมันค่ะ ชื่อว่าฟรีดริช โกรธนะคะ ได้เอากบค่ะที่ถูกตัดสมองเนี่ยออกไป แล้วก็ลองใส่กบอยู่ในน้ำร้อนนะคะ พบว่ากบเนี่ยค่ะ ไม่พยายามหนี แต่ถ้าเป็นกบปกติค่ะ จะพยายามหนีนะคะ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นค่ะ การทดลองอื่นๆก็มีการทดลองหลากหลายมาก เพราะฉะนั้นในยุคนั้นยังไม่มีข้อสรุปมากนักนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยจะว่าไปมันไม่ใช่เรื่องที่เรียกว่ามันได้หรือไม่ได้ แต่ทฤษฎีนี้นำมาใช้เป็นการอุปมาอุปไมย แต่ก่อนไปถึงการอุปมาอุปไมยค่ะว่าเขาเปรียบเทียบกันเหมือนกับอะไรนะคะ ต้องพูดแบบนี้ค่ะว่าวิทยาศาสตร์ปัจจุบันค่ะ ได้เฉลยนะคะ ไขข้อข้องใจตรงนี้แล้วว่า ทฤษฎีกบต้มจริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นหรือไม่ ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เราเอากบค่ะ มาอยู่ในน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ แล้วสุดท้ายแล้วกบจะตายลงไปจริงๆไหม ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ คุณผู้ฟังคิดว่าอย่างไรคะ ถ้าอธิบายตามหลักชีววิทยาและพฤติกรรมของสัตว์นะคะ ข้อมูลตรงนี้สรุปคือไม่จริงค่ะ กบนั้นนะคะจะพยายามกระโดดหนีออกมาทันทีค่ะ เพื่อเอาชีวิตของตัวเองให้รอดค่ะ นึกง่ายๆเลยค่ะ ตามหลักวิทยาศาสตร์ หรือว่าตามสัญชาตญาณของคนเรานะคะ สิ่งที่อธิบายได้ง่ายสุดคือ สัญชาตญาณของการเอาตัวรอดค่ะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดค่ะ เมื่อรู้สึกว่าตนเองไม่ปลอดภัยค่ะ ถ้าน้ำมันร้อน ขึ้นแบบเบาๆแค่อุ่นๆ เป็นไปได้ค่ะว่ากบยังไม่กระโดดออกมา แต่เมื่อไรก็ตามค่ะ ที่น้ำมันเริ่มร้อนขึ้นค่ะ คนเราสัตว์โลกทุกชนิดต้องการการอยู่รอด เพราะฉะนั้นสัญชาตญาณค่ะจะพาให้กบนั้นกระโดดออกมาค่ะ เพื่อจะทำให้ตนเองเนี่ยไปสู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยกว่า และอีกอย่างหนึ่งนะคะ กบเองเนี่ยเป็นสัตว์เลือดเย็นค่ะ มันจะมีความไวต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิในสภาพแวดล้อมอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวกบเนี่ยเขาต้องการรักษาอุณหภูมิในร่างกายให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมค่ะ เพื่อจะทำให้เขาดำรงชีวิตอยู่ได้ ด้วยความไวตรงนี้เองค่ะ เขาจะเริ่มพฤติกรรมนะคะของการเคลื่อนไหวค่ะ แล้วก็พยายามจะกระโดดหนี เมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกได้ว่าน้ำตรงนี้มันไม่ใช่น้ำในอุณหภูมิที่เขาเคยอยู่ได้นะคะ แม้ว่าเขาจะทนอยู่ในช่วงแรกได้ แต่เมื่อมันร้อนมากขึ้นค่ะ แน่นอนเลยค่ะ มันจะกระโดดออกมา กรณีที่กบกระโดดออกมาไม่ได้อาจจะต้องดูปัจจัยแล้วนะคะ ว่าหม้อของเราค่ะ เป็นหม้อทรงสูงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ตัวของเส้นผ่าศูนย์กลางของหม้อค่ะ อาจจะแคบมากค่ะ จังหวะของกบที่กระโดดออกมาเนี่ย ก็เลยกระโดดไม่ได้หรือเปล่านะคะ อาจจะต้องไปดูตรงนี้ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ หลักทางวิทยาศาสตร์บอกแล้วนะคะว่าไม่ใช่เลยนะคะ ทฤษฎีกบต้มตรงนี้ ไม่ใช่ว่ากบจะตายตอนที่น้ำนะคะ ร้อนไปเรื่อยๆ จนถึงจุดเดือดค่ะ แต่ทฤษฎีนี้ค่ะ ความเป็นมาเป็นไปนั้นมันเป็นทฤษฎีซึ่งใช้อุปมาอุปไมยได้นะคะ จากการทดลองเรื่องราวในห้องทดลองค่ะ เป็นการอุปมาอุปไมยเพื่อเตือนใจค่ะ เพราะว่าคนเราอาจจะเริ่มเคยชินมากขึ้นนะคะ กับเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้ค่ะในศาสตร์ด้านต่างๆเลย ซึ่งปีเตอร์เซงเก้นะคะ ถ้าจะพูดง่ายๆคือเป็นนักคิดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความชำนาญนะคะ หรือผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการบริหารจัดการองค์กรนะคะ เขาได้เขียนในหนังสือค่ะที่ชื่อว่า The Fifth Discipline นะคะ The Art and Practice of Learning Organization และนำเรื่องราวตรงนี้ค่ะกบต้มมาอธิบายในเรื่องของความบกพร่องการเรียนรู้ขององค์กรค่ะ ที่คนในองค์กรค่ะอาจจะล้มเหลวนะคะ หรือว่าไม่เท่าทัน ไม่ตระหนักพอกับสิ่งที่ค่อยๆคืบคลานคุกคามเข้ามานะคะ แล้วค่อยๆก่อตัวอย่างช้าๆค่ะ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ ของสภาวะต่างๆรอบตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงการตลาดเทคโนโลยีนะคะ หรือคู่แข่งที่ค่อยๆนะคะ มีความแข็งแกร่งขึ้นมา แล้วเราอาจจะมองข้าม อาจจะละเลยไป ซึ่งองค์กรพวกนี้ค่ะ จะไม่ทันสังเกตเห็นค่ะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นภายนอก จนอุณหภูมิของน้ำสูงขึ้นค่ะ สุดท้ายค่ะ ปรับตัวไม่ได้ ก็ต้องตายไปนะคะ บางที่ก็อาจจะต้องยุติกิจการไปจากที่เคยเป็นเบอร์หนึ่งอาจจะร่วงลงมาแล้วก็เห็นนะคะในหลายๆบริษัทเลยที่อาจจะเรียกว่ามองแล้วก็ไม่ได้ตระหนักอย่างเท่าทันนะคะ ทฤษฎีนี้ก็เลยอธิบายไว้เยอะมากเลยค่ะ กับเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมการเมืองสิ่งแวดล้อม ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนะคะ แล้วก็มีอาจจะนำไปใช้เปรียบเปรยในด้านของปรัชญาต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นทราบแล้วนะคะว่าทฤษฎีกบต้มค่ะมีรากฐานนะคะ จากห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์จริง แต่ผลที่จะบอกว่ากบจะตาย เพราะว่าไม่กระโดดหนีค่ะ จนน้ำเนี่ยถึงจุดเดือดแล้ว ตรงนี้ไม่เป็นความจริงนะคะ คราวหน้าค่ะ มีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอกันต่อนะคะ เราจะพูดถึงเรื่องของทฤษฎีกบต้มค่ะว่าความหมายนะคะ และความสำคัญของทฤษฎีนี้กำลังบอกอะไรเราบ้างนะคะ ติดตามกันใหม่ได้ในครั้งหน้าค่ะ สำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ